สวัสดีครับ ขอสวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมกับพี่ชาก็กลับเข้ามาหยาป่าที่เดิมนะครับ เพื่อจะไปต่อเติมที่พักให้มันเสร็จนะครับ ทุกคน ที่พักที่เราทำค้างไว้เนี่ย พื้นยังไม่เต็มนะครับ ก็เลยวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อเติมพื้นใช่ไหมพี่ชา
ครับผม เพราะว่าเราจะไปหรือว่าท่านน่าจะตัดไม้ด้วยไงพี่
ครับ เนาะ คือที่นู่นน่ะมันตัดไม้ยากนะพี่ชาเนาะ
ครับผม
ครับ พี่ชาจะทำอะไรครับ
ขึ้นครับ
อ๋อ พี่ชารอขึ้นดู ข้างล่างเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้ โอเคนะ ขึ้นดีๆนะพี่ชา เฮ้ย เฮ้ย ถือมีดอะ ระวังนะเว้ย ถอดรองเท้าดิพี่ชา เออ ถอดรองเท้าก่อน
ဒီးဝံပညိုဒိၣ်ဝံဒိၣ်န့ၣ်သီၣ်ကီး
เห็ดอะไรจานเนี่ย เห็ดอะไรครับ
กุบลึ
เขาเรียกเห็ดปลวกเหรอ
เห็ดควาย
เห็ดปลวก
อันนี้เห็ดโคนเนี่ย ไอ้ดอกนี้เห็ดโคนเนี่ย
ไม่ใช่เห็ดปลวก
ไม่ใช่ อันนี้เห็ดโคน
ไม่ใช่เห็ดปลวก ขึ้นดีๆนะวิชา
ครับ ดู
เฮ้ย
เอาเลยนะ
เอาเลยเอาที่เอาได้เอาหมดแหละ
มาแล้ว มา แล้ว
ระวังนะพิชา นี่ว่า
ทุบละแต่ท่าบ้า
ทุกหลังค่ะ
ทุบละแต่ท่า มาเที่ยวบุบละล่ะ
ฮะ
มาเที่ยวบุบละล่ะ
เฟบล่ะวะ
ทุบละแต่ท่าหมอ
ยังไม่วิธีทับเล็กอ่ะ นักเลาะเล็กเลยคือว่าเอาไปเนาะ
对啊。
เฟ่
มากันด้วย3คนนะครับผม ก็ฝนไม่ได้ตกนะทีช่วงเช้าเนี่ย
ตอบรับเรียบ
อ่า หนักไหม
หนักสิ
โอ้โหเดี๋ยวนี้พี่ชาแข็งแรงเว้ยเนี่ยวางตรงนี้ไงพี่
ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
จะเอาแล้วไล่ทีทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ทีเดียวเสร็จ
ไม่ต้องเยอะใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องเยอะ พี่ชาบอกไม่ต้อง
ว่าเหนื่อยอะไร
ฮะ
เหนื่อยอะไร
เหนื่อยที่ไหนหรอ
พี่จะบอกว่ายังนุ่งอยู่ไหม
อย่ามาพูดอะไรที่เหมือนเหนื่อย
ฮะ
มันไม่มีอะไรเหนื่อย
พี่จะบอกว่า ยังนุ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ครับทุกคนตอนนี้พวกเราทั้ง3คนเนี่ยได้เดินทางเข้ามาถึงที่พักของเราแล้วนะครับที่พักของเราที่ยังไม่เสร็จเนี่ยวันนี้เราจะมาทำให้มันเสร็จนะครับตัว มันจะเสร็จหรือไม่เสร็จมันจะออกมาหน้าตามันจะเป็นยังไงเนี่ยทุกคนก็รอลุ้นดูตอนจบด้วยนะครับผม
พอแล้วดู ไม่เชื่อ
พอใช่ไหม
ตามไปฟังมัน
เป็นต่อซื้อดิมาได้ซื้อกันดู
ไหมนี่ไม่ได้สลัดเลยเมื่อวานเนี่ย
อืม
โอ้โหหนักบอก
เอาแค่ห้า
มาสลัด
กูมอมามอแล้วก็โบ
ดูพิชาก่อนนะผมทำไม่เป็น ดูพิชาเป็นตัวอย่างก่อนไม่ได้
ไม่ดูหรอก
เอาพอวันเลย บัตรดอเลยนะ
แล้ว
อุ้ยมาชาที่มา
มาเวลาบ้านเลย 他这个就是接嘛就
ฮะ
那个你
มาเลยมากะเรียบะเลยป่ะเนี่ย เซ่
หมดแล้วว่าหมดบ้า
โอ้โห ใส่จ้ะ นี่นะครับทุกคนตัวพวกนี้เวลามาเกาะเราอย่าไปตีมันนะครับ ถ้าตีมันเนี่ยรู้เรื่องนะครับมันคล้ายๆตัวต่อนะแต่ไม่ใช่ตัวต่อนะครับมันกัดเจ็บกว่าตัวต่ออีกคนเนี้ย ครับทุกคนจากที่เราเนี่ยได้กินข้าวเสร็จนะครับเราก็ได้ผูกเปลนอนพักผ่อนนะครับส่วนอาจารย์เนี่ย ก่อไฟเนี่ยไม่ใช้เวลาน่าจะเป็นชั่วโมงแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้ขึ้นมาบนบ้านเลย
พี่ชายก็อย่าพูดพี่อายุก็อย่าพูดอย่างนี้ดิ
เพราะว่า
เขินนะ
ในป่าดิบชื้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่า ถ้าฝนตกเสร็จอย่างนี้นะครับ ก่อไฟติดค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับเพราะว่าดินเนี่ยมันชื้น แล้วก็บวกกับพวกฟืนเนี่ยก็ชื้นนะครับ ส่วนไม้ใหญ่ๆที่เราจะไปถอนมาเราก็ถอนไม่ไหวนะครับเพราะว่ามีดเรามันไม่ใหญ่พอนะครับ
มันอยู่ที่ฝีมือ
คือ ฮะ
มันอยู่ที่ฝีมือด้วยนะ
มันไม่เกี่ยวกับฝีมือแล้วเพราะว่า
เอา ฝีมือมันไม่เป็น
โดนมาหลายครั้งแล้ว <laughs> เป่าจนหน้ามืด <laughs> ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
นะเพราะว่า ฟืนของเราเนี่ยมันชื้นด้วยนะ
อืม
อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่อาจารย์ต้มน้ำเสร็จเราอาจจะกินกาแฟต่อ
น่าจะตกเย็นนะ
นะโอเค
เดี๋ยวก่อนดิเรากินกาแฟก่อนดิ ต่อบูม
เออ ยินได้จัดยินได้หม้อมันได้เยอะหม้อจัดดึงเนื้อหมดอ่ะ
ตอนนั้นเราได้ช่วงกัน
อันนั้นแป้งเลยเข้าไกลเนี่ย
คือ
เลยมั่งก็ตัว
ดูตอนเนื้อเลย
อย่าบาเก้นช่วยบาเก้
อืม
แกก็ได้คุย ในดูกับผมได้ที่มันมี
พูดอะไร
ไอโฟนเนี่ยมันดูได้คือมันมาเขา ก็ปวดเจี๊ยบพวกนี้แกวัน
จากที่เราเนี่ยใช้เวลาต้มน้ำมา3 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เราก็ได้กินแล้วนะครับนี่เลยนะครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
เนาะ พอสำเร็จอยู่ที่นั่น
มันก็เดือดอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> กว่าจะเดือดได้
<laughs> แต่ว่าไฟเนี่ยรู้สึกว่าฉันเริ่มดับอีกแล้ว
อืม ชื้นพี่
ครับ เดี๋ยวเรามา กินกาแฟกันดีกว่านะครับ
อืม กาแฟ สองสีแดงไม่ไหวแล้วพี่ ต้อง
ทำไม
กินสองนี่แหละสีเหลือง
นี่เดี๋ยวจะบะท่านเรือก็ตัดเราก็เลยเป็นอ่านนั่นเนี่ย อันนั้นมันมาได้ก็ตีละบ่เลย
ๆไอ้กาแฟ
นี่วะเลยกระเตาเราที่
โอ้
เออ
มาประชาชน
ยี่อายุ โอ้โหเปรี้ยวสวยนี่
ปิ้งปิ้งปิ้งเลยมัน
<laughs> พออะไรเนี่ย
เบอร์รัชชนเลยยันดองอยู่
ประชาชนปิดน้ำก่อน
พี่เนี่ยคุณละรอจาน
ฝนจะตกแล้วนะเนี่ย เราต้องรีบออกจากป่าแล้วเดี๋ยวฝนตกให้เราอีก
รอให้ฝนตกเสร็จ เราก็ล้าวิวก่อน
<laughs> น่าจะตกมืดกันเลยทีเดียว พี่ชาดื่มเลยพี่ชาอันเนี้ยกระดก
น้ำมันไม่ร้อนยังไงไม่รู้ เย็นอ่ะ
น้องกาแฟน้องกาแฟบอกปีบอก
อ่า
เนี่ยนะเขาเลยนะ
พี่โย
จะปฏิเนี่ยนะกันเก็บพุ่งน้ำก็ คุณไม่ช่วยแบบนี้ไม่ช่วยเล็กเลย
มาอยู่หรอ
เนี่ยนะปล่อยกันเลย
ครับทุกคนตอนนี้เราทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เดินกลับมาแล้วนะครับได้ออกจากที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การทำที่พักของเราในวันนี้เนี่ยเราถือว่าสมบูรณ์แล้วนะพี่ชาเนาะ
ครับผมร้อนอยู่แล้วครับ
ก็มีพี่ FC บางคนนะครับเม้นบอกผมว่ายุง ทำที่พักไม่ชอบทำที่กั้นนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าการทำที่กั้นเนี่ยถ้ามันมีแค่หัวนอนอย่างเดียวก็พอนะครับถ้าเราทำที่กั้นแบบสนิทแต่ผมเป็นคนที่กลัว การทำที่กั้นแบบสนิทนะผมกลัวมากๆเลยนะครับทุกคนโดยเฉพาะในป่านะเวลาที่มาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยผมคิดว่าผมหนีออกมายากกว่านะครับ <laughs> ถ้าพื้นที่เปิดโล่งเนี่ย
กระโดดง่ายใช่ไหม
มันมีอะไรผมโดดง่ายกว่าผม
ใช่
คืออย่าเช่นนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่าเช่นไม้กำลังจะล้มนะครับถ้าเราทำประตูทำอะไรเราได้ยินดังกุกกักกุกกักว่าเราจะออกจากประตูได้ก็ ไม่ทันการแล้วนะครับทุกคนซึ่งเนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมหาข้ออ้างนะครับ <laughs>
ก็หิวครับ
นะก็โอเคครับทุกคนเราทั้งสามคนเนี่ยจะขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับลากันด้วยผ้าสวยๆในป่าธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับ